กาญจนบุรี ตำรวจกาญจน์จับ ชาฮ์รูค คารีม อุดดิน ผู้ต้องหาหนีหมายจับคดีฆ่าหั่นศพ ฮันส์ ปีเตอร์ แรลเตอร์ มัค นักธุรกิจชาวเยอรมัน หนีมาซ่อนตัวที่กาญจนบุรี ผู้สื่อข่าวรายงานว่า พลตำรวจตรีไพโรจน์ คุ้มภัย ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี ได้รับแจ้งจากเจ้าของโรงแรมแห่งหนึ่ง ว่ามีชาวต่างชาติเข้ามาพักที่โรงแรม มีใบหน้าคล้ายกับผู้ต้องหาหลบหนีหมายจับคดีฆ่าหั่นศพจากชลบุรี หลังรับแจ้ง จึงสั่งการให้ตำรวจเอกภัทรชัย กอสนาน รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี พันตำรวจเอกมานะ สำราญวงศ์ ผู้กำกับสืบสวนภูธรจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมตำรวจสืบสวนจังหวัดกาญจนบุรี เดินทางไปตรวจสอบที่โรงแรมในพื้นที่ตำบลท่ามะขาม อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี พบชาวต่างประเทศคนดังกล่าวคือ นายชาฮ์รูค คารีม อุดดิน อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี สัญชาติไทย เชื้อชาติปากีสถาน ผู้ต้องหาหลบหนีหมายจับ โดยกล่าวหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา และร่วมกันซ่อนเร้น ย้าย ทำลาย ในคดีฆ่า นายฮันส์ ปีเตอร์ แรลเตอร์ มัค นักธุรกิจชาวเยอรมันอายุ หกสิบสอง ปี โดยพันตำรวจเอกมานะ และชุดสืบสวนจังหวัดกาญจนบุรี ได้เชิญตัวนายชาฮ์รูค คารีม อุดดิน อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี มาที่ศูนย์ปฏิบัติการสืบสวนภูธรจังหวัดกาญจนบุรี ต่อมาพลตำรวจตรีไพโรจน์ คุ้มภัย ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี ได้ทำการสอบปากคำด้วยตนเอง โดยตำรวจสืบสวนจังหวัดกาญจนบุรี ได้ทำการแจ้งแสดงหมายจับต่อนายชาฮ์รูค คารีม อุดดิน ได้รับทราบ และนายชาฮ์รูค คารีม อุดดิน ได้ตอบยืนยันว่าเป็นบุคคลในหมายจับจริง พลตำรวจตรีไพโรจน์ คุ้มภัย ได้สอบปากคำเบื้องต้น นายชาฮ์รูค คารีม อุดดิน ให้การปฏิเสธว่าไม่ได้ฆ่านายฮันส์ ปีเตอร์ แรลเตอร์ มัค นักธุรกิจชาวเยอรมัน และได้ร้องขอพบทนายกับขอให้ทางตำรวจติดต่อญาติ ซึ่งทางตำรวจจังหวัดกาญจนบุรี ได้ติดต่อตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรี ให้ส่งล่ามมาช่วยในการสื่อสารสอบถามข้อมูลต่างๆ และนำตัวนายชาฮ์รูค คารีม อุดดิน ส่งมอบพนักงานสอบสวนสภ.เมืองกาญจนบุรี เพื่อประสานต่อไปยังสภ.หนองปรือ ให้มารับตัวไปสอบสวนดำเนินคดีต่อไป ข่าว news24 กาญจนบุรี ปีชาไหลวาริน รายงาน